สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหาความรู้เพิ่มนะวันนี้เราก็จะมาทำการทดสอบ ค่าความจุถ่านกันนะครับ เป็นถ่านก้อนใหญ่นะครับ ขนาดจะเป็นไซส์ D นะครับ สามเห็นกันหรือเปล่าครับ นี่ครับ เป็นไซส์ D ก้อนใหญ่เราบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าไอ้มันมีความจุกันเท่าไหร่นะก้อนใหญ่อย่างเงี้ย อ่า ว่ามันมีความจุกันกี่มิลลิแอมกี่แอมเนี่ยครับมันก็พอดีมันยังไม่มีใครใครที่ทำการทดสอบนะ นี่วันนี้ทางช่องก็จะมาทำการทดสอบให้นะครับ เราจะมาหาค่าความจุถ่านกันนะครับ ว่ามันจะได้กี่ แอมนะครับกี่มิลลิแอม โดยที่เราจะใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับ Sky อาร์ ซี นะครับรุ่น เอ็น ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรุ่นนี้จะมีโหมด discharge นะครับ แล้วก็มีโหมดชาร์จด้วยแต่เราจะเอามาทำการ discharge นะครับ นี่ก็จะเป็น ช่อง input เข้านะครับ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ตัวนี้จะ นี่นะครับ ส่วนมากเขาจะเอาไปชาร์จนะรุ่นนี้ชาร์จ ชาร์จเร็วพวกที่เป็นรถแข่งหรืออะไรเงี้ย แต่วันนี้เราก็จะมา ทำการ discharge ตัวนี้มันจะมี discharge ที่ต่ำสุดที่หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะ วันที่ฐานฐานที่เป็นแบบนี้เราไม่ต้องการ discharge เยอะๆนะครับต้องการน้อยๆตัวนี้มันก็จะเหมาะเลยนะครับมาทำการ discharge พอดีช่องมันใส่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เออันนี้มันรองรับแต่ สาม เอ กับ สอง เอ นะครับอันนี้เป็นไซส์ D มันไม่ได้ เราก็ต้องมา ดี วาย กันนะครับ นี่ครับ เราจะใช้ เป็นปากคีบนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มาคีบตามร่องมันนะครับมันจะมีร่องอยู่เนี่ยนะครับ นี่ครับพอหนีบพอหนีบได้อยู่นะ นี่ครับบวกลบ แล้วก็ ดี ไอ วาย เอากันนะครับ อ่านี่ก็จะ นี่ครับเป็นขั้วลบ แล้วก็หนีบเลยนะครับนี่ครับ ขั้วลบอุ้ย นี่นะครับขั้วบวกก็ หนีบที่ช่องมาเลยนะ นี่ครับลองเข้าร่องเลย นี่นะครับ เราทำการทดสอบกันสองก้อนนะครับ โดยที่เราจะใช้ ช่องหนึ่งกับช่องสี่ นะครับมันจะง่ายดี ตัวนี้ก็หนีบเลยนะครับ ขั้วบวกขั้ว ลบไม่นะครับ วันนี้เราก็จะ นี่นะครับถ่านนี้ที่ประทานใหม่นะครับ อ่าแล้วก็มาแกะกันเลยครับแกะออกมา นี่นะครับเราแกะมากันแล้วนะครับ ตัวนี้มัน แบบไม่นั่นเราก็จะใช้ เนี่ยครับแม่เหล็กที่มันติด ที่มันดูดๆเนี่ยครับ อ่ามา ดี ไอ วาย เอากันนะครับนี่ นะครับ การติดที่ขั้วถ่านนะครับบวกลบ อ่า รอไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับบวกลบ ครับ ทีนี้เราก็เสียบไฟเข้าเลยนะครับ อ่าวน สองจุดหนึ่ง แอมป์เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มาขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะลองช่องหนึ่งก่อน หนีบเลยครับ โอ้ย ติดขัดติดขัดนะครับ ตัวนี้มันจะยาวเลยนะ นี่ครับบวกลบ ตัวนี้เปลี่ยนโหมดเป็น ดิสชาร์จนะครับกระแส หนึ่งร้อยพอนะครับ อ่าปล่อยมันทำงานไปนะครับ โอเคเริ่มทำงานแล้ว มาดูช่องนี้มั่งนะครับ ลบคลิปนี่ บวก นี่ครับเริ่มมาแล้ว เป็นดิสชาร์จนะครับ หนึ่งร้อยพอนะครับ โอเคตัวนี้ห้ามไปขยับมันเลยนะครับ ขยับปุ๊บเดี๋ยวมันจะหลุดหลุดเราต้องคอยระวังมัน เริ่มทำงานแล้วนะครับ ขยับกล้องกัน นี่นะครับเดี๋ยวซูมใกล้ๆเลย นี่นะครับดิชาร์จไปแล้วหนึ่งมิลหนึ่งมิลลิแอมป์เมื่อกี้นะครับ นี่ครับกระแสหนึ่งร้อย ไฟตกแล้วหนึ่งจุดห้าหนึ่ง ครับผ่านไปแล้วหนึ่ง ดิปล่อยกระแสไปแล้วหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับวันนี้มาดูช่องที่หนึ่งจุดห้าสี่โวลต์ หนึ่งมิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปล่อยให้มัน discharge ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักสองชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้มันหนึ่งร้อยมิลลิแอมต่อชั่วโมงนะ ถ้ามันเยอะๆหน่อยอาจจะ เป็นวันสองวันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ หนึ่งชั่วโมงมันหนึ่งร้อยมิลลิแอมครับมันปล่อยไป ถ้ามันเกินสองพัน กว่ามิลลิแอมก็เป็นวันเลยนะ อ่ายังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มัน discharge ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ห้าชั่วโมงกว่าแล้วนะครับนี่ครับ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง โวลต์นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์ครับ discharge ออกไปนะครับ ห้าชั่วโมงสิบสี่นาทีแล้วนะครับ นี่ครับมาดูอีกก้อนหนึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง โวลต์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ discharge ออกไปนะครับ ห้าจุดหนึ่งสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็ยังยาวๆกันอยู่นะครับท่านผู้ชม ไฟมันยังแรงอยู่นะ หนึ่งจุด สี่ โวลต์ นะครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับ discharge แล้วนะครับ ห้าร้อยกว่าๆนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกรอบนะ ตัวนี้ก็อาจจะอีกสัก สี่ห้า ชั่วโมง เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ discharge ไปแล้วครับ เก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ channel หนึ่งครับกับ channel ที่สี่ก็ เก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไล่เลี่ยกันมาเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับนี่ครับ เก้าร้อยหกสิบสี่ เก้าร้อยสาม เก้าชั่วโมงครึ่งนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด โวลต์ หนึ่งจุดสามเจ็ด โวลต์นะครับ ไฟตกเหลือ เก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไวมากนะครับ นี่นะครับไฟตก เก้าร้อยหกสิบสี่ เก้าร้อยหกสิบห้า มิลลิแอมป์ ตัวนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตัวนี้ความจุก็คือ เก้าร้อยหกห้าสิบนะก็คือจะเป็นก้อนเล็กนะขนาด เอ เอ อันนี้ก้อนใหญ่นี่ก็คือเลยเลยมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูรอดูกันยาวๆนะครับ นะครับโอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับสิบ สิบแปดชั่วโมงห้าสิบสองนาทีนะครับ <coughs> ไฟ เนี่ยครับหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสามมิลลิแอมป์ครับสิบแปดจุดห้าสองนาที สิบแปดชั่วโมงห้าสิบสองนาทีนะครับไฟตกเหลือหนึ่งจุดสามหนึ่งนะครับหนึ่งจุดสามสองครับ นี่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะครับ สิบแปดชั่วโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ ตัวนี้ก็คือยังแรงอยู่นะครับไฟยังไม่ตกมากเลยนะครับ ตัวนี้คิดว่ามันจะได้สิบเก้าชั่วโมงนะมันเหมือนมันจะ ชั่วโมงมันจะได้ มันจะตันอยู่แค่สิบเก้านะ ก็ตอนนี้ก็ สองโมงครึ่งนะครับสองโมงเช้าครึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับยาวๆไปเลยนะครับอันนี้ครับ คิดว่าน่าจะ เกือบสองวันนะน่าจะเสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ครบรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูกันนะครับ ไฟตกแล้ว หนึ่งจุดสองเก้า หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ นี่ครับ สองจุดสี่หนึ่ง แอมป์นะครับ ดูตัวนี้กัน นี่ครับ สองจุดหนึ่งสี่ แอมป์ ตัวนี้มันขึ้น สิบสี่จุดหนึ่งสาม จริงๆมัน มันตันแค่สิบเก้านะ พอยี่สิบปุ๊บมันเริ่มศูนย์ใหม่ เลขเลขข้างหน้าเนี่ยมันมัน มันเหมือนมันมีแค่เลขหลักเดียวจริงๆมันต้องเป็น เนี่ยยี่สิบสี่ต้องเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง พอดีมันมันมีแค่หลักเดียวมันก็เลย ไม่ขยับนะเลขหน้าจริงๆตอนนี้มันยี่สิบสี่ชั่วโมง สิบสี่นาทีแล้วนะครับนี่ครับ ไฟยังแรงอยู่นะครับไฟยัง หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่งจุดสองเก้า อยู่นะ นี่ครับต้องต้องเป็นยี่สิบสี่ เพราะตัวนี้มันสูงสุดได้แค่สิบเก้าชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ ของเลขตัวนี้ที่มันรันอยู่ งั้นเราก็ ตอนนี้ก็จับเวลาไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะ สองจุดสี่หนึ่ง แอมป์นะครับเท่ากันเลย ตัวนี้ก็คงจะยาวๆอีกน่าจะ อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าดูนะเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันอีกนึงนะครับเนาะตอนนี้ก็ปล่อยให้มันดิชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สามสิบสามชั่วโมงนะครับสิบเอ็ดนาที พอดีตัวนี้มันเป็นเลข หลักเดียวนะเลขหน้าเนี่ยครับ นี่ครับจริงๆมันต้องแค่เลขสามนะแต่มันหลังเลขหนึ่งอยู่ ตอนนี้แอดมินก็จับเวลาไปแล้วนะครับสามสิบสามชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ก็ไฟตกเหลือหนึ่งจุดสองสองครับ อ่าเดี๋ยวดูใหม่นะ ไฟตกเหลือหนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองสามนะครับ สามจุดสามหนึ่งแอมป์นะครับ discharge ไปแล้วนะครับ สามพันสามร้อยมิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ สามพันสามร้อย มิลลิแอม สามจุดสาม แอมป์ก็คือ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ไป คูณพัน ก็ยังไม่เสร็จนะ คิดว่า น่าจะอีกยาวครับ เพราะตอนนี้ไฟยังแรงอยู่นะ หนึ่งจุดสองสอง โวลต์ รุ่นนี้ก็คือจะ ตัดการทำงานอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โวลต์นะครับ คิดว่าน่าจะต้องเกิน ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ สำหรับถ่านไซส์ D นะครับ นะเดี๋ยวดูกันยาวๆอีกทีนะครับนะ ตอนนี้ก็ ก็จะห้าทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยว ตอนเช้าเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สี่สิบเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับ ใกล้จะสี่สิบแปดชั่วโมงใกล้จะครบสองวันแล้วนะครับ มาดูกันครับ นี่ก็คือ ฉะนั้นนี้แบบเสร็จไปแล้วนะครับ แต่นี่ก็คืออย่างตัวนี้เราจะกดดูไม่ได้นะ นี่ครับ ศูนย์จุดเก้าสาม เดี๋ยวมันถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ เสร็จสิ้นนะครับ ในการที่ชาร์จ ตัวนี้ก็คือรุ่นนี้มันจะตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โวลต์นะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ แอมป์ เนี่ยดูนะครับ นี่ครับ ศูนย์จุดเก้าสองเก้าสาม ใกล้จะเสร็จแล้วนะ สี่จุดเจ็ด แอมป์ ก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์แล้วนะครับก้อนนี้ สำหรับก้อนนี้ นี่ครับ สิบเจ็ดจุดสามสาม ก็คือตัวนี้ยังเพียงเลขเลขข้างหน้านี่มัน มันตันอยู่เลขหนึ่งนะจริงๆไปเลขสี่แล้วครับ ก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดสามสาม ชั่วโมงแล้ว เนี่ยครับ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะครบสองวันเลยนะครับ ดิชาร์จกัน นานมากนะครับรุ่นนี้ถ่านก้อนใหญ่ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเสร็จก็เดี๋ยวมา ดูกันอีกทีนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็คงคิดว่าคงจะไม่นานนะเนี่ย อาจจะอีกสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ discharge เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับสองก้อนเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับ นี่นะครับ สองก้อน ตัวนี้เราก็มากดดูตรง display นะครับ อ่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ โวลต์นะครับ นี่ครับ สี่จุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับ ก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง สี่จุดสองสอง แอมป์นะครับ ก้อนที่หนึ่งก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย ห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าแปลงเป็นแอมป์นะ ก้อนที่สองก็ สี่จุดสองสอง ก็คือ สี่พันสองร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ อืม ก็เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าจริงๆมา สี่สิบสอง นะ แต่เลขหนึ่งมันมันรันตันอยู่แค่นี้ สี่สิบสองจุดสองศูนย์ ชั่วโมงนะครับก้อนที่หนึ่ง อันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก้อนที่สี่ นี่มิลลิโอห์มนะครับ นี่ครับ ก็เฉลี่ยก็คือ สี่พันสองร้อยยี่สิบ ถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ในการ discharge นะครับถ่าน ก้อนใหญ่ขนาดไซส์ D นะครับของ Panasonic Go นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ discharge เสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แอดมินก็ ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ